กลับมาแล้วครับแม่
กลับมาแล้วค่ะ
มากันแล้วเหรอ
ตั๊กวางกระเป๋าแล้วช่วยแม่พี่ทำกับข้าวหน่อยสิ
โอ้ยไม่ต้องหรอกตั๊กกลับจากทำงานเหนื่อยๆอ่ะนั่งพักก่อนก็ได้ลูก
โอ้ยไม่เป็นไรแม่ตั๊กไหวอยู่แล้วทำสองคนจะได้เสร็จไวๆไง
อ่ะถ้างั้นบอสก็มาช่วยแม่สิจะได้เสร็จไวๆ
ไม่เอาหรอกแม่ผมทำงานมาก็เหนื่อยมากพอแล้วนะขอพักบ้างสิ
ทำไมแกพูดอย่างนี้อ่ะตั๊กเขาก็ทำงานมาทั้งวันเขาก็เหนื่อยเหมือนกันน่ะแล้วทำไมให้ตั๊กช่วยแม่แค่คนเดียวล่ะ
แม่ครับที่ผมแต่งงานกับตั๊กเอาตั๊กทำเมียเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ตั๊กมาช่วยแม่ทำงานนี่แหละงั้นผมจะเอามันทำเมียทำไม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ หนูยังไหวอยู่เดี๋ยวให้พี่บอสเข้าไปพักผ่อนเลยค่ะ
โอ้ย ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยอ่ะอุ้ยแม่สวัสดีค่ะทำอะไรกินกันอยู่คะเนี่ย
นัตตี้แม่ก็ทำเมนูที่แกชอบนั่นแหละมานั่งนี่ก่อนเร็ว
ค่ะค่ะ
ตั๊ก เอาส้มให้นัตตี้กินหน่อยสิ
ได้ค่ะ อ่ะนัตตี้ส้ม
อ๋อขอบคุณนะคะพี่ตาแหมกลับบ้านแม่แต่ละทีนี่มันดีจริงๆเลยอ่ะ
รีบกินเลย ว่าแต่อยู่บ้านผัวนี่มีใครรังแกกันไหมถ้ามีบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่จัดการให้
โอ้ยเรื่องเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยพี่บอสไม่มีใครกล้าทำอะไรหนูหรอกเมื่อก่อนนะเอะอะใช้เอะอะใช้ใช้อยู่นั่นแหละโดนหนูวีนไปสองรอบเลิกใช้เลยค่ะตอนเนี้ยหนูว่าสบายที่สุดในบ้านแล้ว
มันต้องอย่างนี้สิเขาจะได้รู้ว่าคนบ้านเราเนี่ยรังแกไม่ได้นะคะ
ถูกต้อง
ตั๊กทำยำมะม่วงเพิ่มให้พี่ด้วยนะนัตตี้แกชอบอ่ะ
ได้ค่ะ
แต่รอแป๊บนึง มีหนังมาใหม่ด้วยได้ดูหรือยังในแอปอ่ะ
อุ้ยยังเลยอ่ะ ใช่แล้วเป็นไง
ลองใช้ดูมันอารมณ์ดีนะจริงเผื่อเวลาอยู่บ้านแฟนว่างๆใช่ว่าจะได้เปิดหนังดู
กับข้าวครบแล้วจ้า
เฮ้ยกับข้าวมาแล้วนัตตี้กินข้าวดีกว่า นั่งตรงนี้เลยตรงนี้เลย
หุยหอมมากเลยพี่ตากน่ากินทุกอย่างเลยในครัวยังมีอะไรไหมคะเดี๋ยวหนูเข้าไปช่วยยก
เฮ้ยไม่ต้องให้ตั๊กยกคนเดียวก็พอแล้วนั่งกินเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกนัตตี้เหลือแค่ข้าวเปล่า2 จานเองเดี๋ยวพี่ไปหยิบเองก็ได้
ตั๊กวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วไม่ต้องหรอกนัตตี้ถ้าไปอาจารย์ในครัวน่ะก็ไปทำความสะอาดห้องครัวด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องนะตี้ แม่ครับเหลือข้าวแค่2 จานเองให้ตั๊กไปยกก็ดีอยู่แล้วจะใช้นัตตี้ทำไมเนี่ยอยู่ใกล้แค่นี้เองพวกผมอยู่ตั้งไกลเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่
โอ้
แกนี่จริง
นี่ยำมะม่วงของโปรดหนูลองชิมดู
ขออนุญาตชิมนะคะ พี่ตั๊กอร่อยมากเลยอะแซ่บเวอร์ฝีมือพี่ตั๊กนี่สุดยอดไปเลยนะคะ
ถ้าอร่อยเนี่ยก็กินเยอะๆนะ แล้วถ้าวันไหนหิวอ่ะมาที่บ้านได้ เดี๋ยวพี่เนี่ยสั่งให้พี่ตั๊กทำกับข้าวให้
ได้ค่ะ
เอ้ยตั๊กเอาจะบอกให้พี่หน่อยสิ
พี่ตั๊กคะถ้าลุกไปแล้วหนูฝากเทโค้กแก้วหนึ่งนะคะ
ตั๊กไม่ต้อง พวกแกไม่มีมือไม่มีเท้าเหรอไปเอาเองไม่ได้หรือไง
แม้เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ใช้นิดใช้หน่อยจะเป็นไรไปอ่ะ อีกอย่างก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง
ครอบครัวเดียวกันเหรอ แกเห็นว่าตั๊กเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันจริงเหรอ เวลาน้องสาวแกมาแกกลับดูแลอย่างดี แต่พอเป็นตั๊กแกกลับใช้ให้ทำนู่นทำนี่ แกคิดบ้างสิ ตั๊กเนี่ยพ่อแม่เขาดูแลมาอย่างดี ตลอด20 กว่าปีอะฮะ แล้วพอตั๊กเขาแต่งงานมาอยู่บ้านเรากลับต้องมาทำทุกอย่างอย่างกับคนรับใช้อะมันใช่เหรอบอส แกยังเป็นห่วงเลยว่านัตตี้เนี่ยจะโดนที่บ้านแม่ผัวรังแกหรือเปล่า แกลองคิดกลับกันสิ พ่อแม่ตั๊กเขาก็เป็นห่วง เขาก็กลัวว่าบ้านเราเนี่ยจะรังแกเขาเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าในใจของลูกนะคิดว่านัตตี้เสพสุขได้คนเดียว ส่วนตั๊กเนี่ยต้องถูกกระทำอย่างเป็นงั้นเหรอ จำไว้นะบอส ตั๊ก คือคนที่แกควรจะดูแลและห่วงใยมากที่สุด ไม่ใช่นัตตี้ เข้าใจไหม
ครับแม่
แกเองก็เป็นคนดีนะ ทำไมต้องให้แม่สอนตลอดเลย จนคนอื่นเขาเข้าใจผิดแล้วว่าแกเป็นคนเลว